เคขอบคุณมากครับพี่มดตะนอยอย่าลืม ส่งรูปไปทางนี้นะ พี่มดตะนอยอย่าลืมส่ง รูปไปทางนี้นะครับ ส่งรูปไปทางนี้นะ พี่ปามาเหลือสองตัวแล้วเดี๋ยวจะเข้าโปรคู่แล้วมา
อ่ะ
พี่มดโอ้ ว้าว เหลือง อะไร อู้ สว่างจัด อู้เท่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 มาก
ไนกี้วินเทจ
เก็บไปใส่ไหม
จริง
เนาะ
ไม่แต่
โคตรสวยอะ
เออแต่
นิดเดียวเองอะ
ใช่
อ่าพี่มดตะนอยอย่าลืมส่งรูปไปนะขอบคุณมากครับเฮ้ยอย่าลืมส่งของขวัญให้ผมนะอย่าลืมส่งของขวัญให้ผมนะครับขอบคุณมากครับผม อ่านี่ของพี่มดตะนอย
ฟอร์ดเก็บไว้ใส่ก่อนดีกว่าตัวนี้จริง
สวยเนาะนี่กับรองเท้าไอแทนอะสีเหลืองอะแล้วหมวกสีเหลืองอะ
ใช่ นี่ใส่รองเท้าเหลืองฟอร์ดก็สวย
ของแม่ลูนีตัวไหนบ้าง
ของไม่รู้นี่ตัวคู่เมื่อกี้ใช่อัมโบรอัมโบร
โอ้โคตรสวยโคตรสวย
กับอันไหน
อัมโบรใช่ตัวนี้กับ
ตัวนี้
แต่ทำไมแกเอาตัวนี้มา
นี่แหละ อ๋อนี้ด้วยหนึ่งตั้งแต่แรก
อ๋อตัวแรก
ใช่ไม่รู้นี่โอนแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้
อย่างอย่างอย่าง
อุ้ยสวยว่ะเฮ้ยวันนี้มีแต่ตัวสวยๆเลย
มาฟอร์ด เก็บเก็บก่อนดีกว่าตัวนี้
ตัวนี้สวยเนาะอ่ะตัวสุดท้ายมา
น่าเก็บไว้ใส่ใช่
ตัวสุดท้ายของล็อตใหม่วันนี้
เหลืองสดมากสดสดจริงครับพี่สดสด
ตัวท้ายสุดของล็อตใหม่วันนี้เหลืองสดมากสวยจริงพี่วันชัย
สดจีสวยมากครับผมผมบอกเลย
มา โอ้โห ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นไซส์อะไร แทนทาเดนแทนแทน ไซส์อยู่ไหน โอ้ยไซส์อยู่ข้างล่าง โอ้ my god งาม
คู่ตัว
อันนี้แม่แดงไม่ใช่หรอ
ไม่แม่ลูนี
ไม่ได้
ของแม่ลูนีอันนี้ของแม่ลูนี
เอา
จริงๆ
ใช่เพราะแม่ลูนีส่งรูปมา
ใช่ของแม่ลูนี โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเก็บใส่ไปโรงเรียนก่อนดีป่าวะ เนาะเผื่อได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ของแม่ลูนีส่งฟรี
เอ้ยสวยมาก
แม่ลูนีส่งฟรีเนาะ
ใช่ใช่เฮ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก เฮ้ยควรเก็บป่ะนุ่นเอาดี
สวย
น้องเก็บไว้ใส่ก่อนได้ไหม อู้สวยว่ะ <laughs> สวยอะทุกคนแบบผมอยากใส่ไปโรงเรียนก่อนอะ แม่วันนี้สองตัวนะใช่ครับ แล้วก็
แม่ลูนี
สามใช่กับสามกับตัวนี้ด้วยตัวอ่ะพี่ปาล์มลองขายตัวนี้ให้ก่อนเดี๋ยวขอขอ
สามตัว
อ่ะ
ไปส่องกระจกแป๊บนึง
โอเค มา
โอ้ sorry sorry
ตัวนี้โหไซส์ L นะครับผม two-tone แบบนี้เลย ป้ายแดงนะครับผมอก สี่สิบแปด ยาว ยี่สิบเก้า ครับตัวนี้ Nike Air นะครับผมป้ายครบแท็กครบทุกอย่างครับผม
เฮ้ยนุ่นตัวนี้เขาใส่กับตัวนี้คือป่ะ เนาะเก็บไว้ก่อนดีกว่า
นี่นะครับไซส์ L สวยๆนี้เลยตัวนี้
อุ้ยทำไมไนกี้ตัวนี้ผ้าหนักจัง
อก สี่สิบแปดครับผมยาวสามยี่สิบเก้า สามสิบครับผมหกเก้าศูนย์ครับผมตัวนี้ครับผม Nike Air นะครับผมงานสกรีนเต็มหน้าแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีแตกร้าวครับผมไซส์
มาเดี๋ยวโปรคู่เริ่มแล้ว
L ครับผม Over เอ็กซ์ แอล ได้ครับผมตัวนี้สวยครับหกเก้าศูนย์นะพี่ตัวนี้หกเก้าศูนย์ครับ
โอ้สวยตัวนี้เคยใส่โรงเรียนแล้วด้วย
ใช่ ตัวที่ฟอร์ดใส่สวยอ่ะฟอร์ดฟอร์ดเก็บแล้วครับฟอร์ดเก็บแล้ว
เก็บแล้ว สวยเกิน
อ่ะตัวนี้หกเก้าศูนย์นะพี่ นกแอร์นะครับผม
นี่ไงตัวที่แบบต้องใส่กับพี่บัญชัยที่พี่บัญชัยให้ ไนกี้แอดอดออดอ
สีเขียวข้างหลังไซส์ L ใช่ครับผมไซส์ L ครับผมตัวนี้ เป็นงานปักนะครับผมสวยๆเลย นกนะครับผม สีมิ้นท์ใช่ไหมเขาเรียกว่าสีอะไรฟอร์ดตัวเนี้ย
เอ่อสีฟ้าทะเลโอ้ไม่สีฟ้า
อ่า
สีฟ้าเข้มอ่ะสีคราม
สนมีใครสนใจไหมครับนกแอร์นะครับผมตัวนี้ มีไซส์ เอส เอ็ม ไหมคะมีครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่
อ่ะเดี๋ยวโปรคู่จะมาแล้ว อ่ะพี่ปามมีไหมออกไหม อ่ะมาตัวนี้มาโปรคู่มาพี่ปาม อ่ะตัวนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาทุกคนผมมีโปรคู่ให้ใครยังอยู่ ตัวนี้ไซส์อะไร L ครับชอปอ L Champion L ตัวนี้แชมป์อู้สีสดมาก ไซส์ L แต่ว่า เอ็กซ์ แอล ได้อะตัวเนี้ย สองตัวคู่กัน มาลองดู โอ้โหสีโคตรสดเอาไปสองตัวนะ ใครเร็วใครได้นะพี่ใครเร็วใครได้นะครับ สองตัวนะสองอุ้ยสวย นี่สองตัวนี้ครับตัวนี้ไซส์ L เหมือนกันไหม
ใช่ไซส์ L
อ่า L สองตัวนี้ครับใครรับพิมพ์ชื่อมาเลยครับหกเก้าศูนย์ปิดจบเลยสองตัวหกเก้าศูนย์ครับเร็วเร็วเร็วได้เลยครับใครเร็วใครได้ครับ สองตัวนี้ไปเลยครับหกเก้าศูนย์ครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
ใช่ครับผม
ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์สองตัวเลยครับทั้งสีเขียวตัวนี้เลยครับและแชมป์
เอาเปิดประมงมันๆไหมล่ะเปิดประมงศูนย์บาทเลย
หมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับพี่จะหมดแล้วมันมีแค่นี้แหละครับเสื้อล็อตใหม่มา
ใช่ครับผม
ใครเร็วใครได้นะสีเขียวสวยสองอันนี้ไปเลยครับรับจบหกเก้าศูนย์ครับสองตัวไปเลย
ใช่ครับผม
ไซส์ L นะครับไซส์ L
ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล วะ
L อืม L เอ็กซ์ แอล ได้อะ
ใช่ครับผม
มีไหมครับอ่ะถ้ามีผมเปิดประมูลที่สามร้อยบาทครับ โอ้ยมีแล้วครับเรียบร้อยพี่ดินหกเก้าศูนย์ครับพี่ดินแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ
ผมครับผมครั
พี่ดินแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ
บ
เสื้อหมดแล้ว
ใช่หมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีมือหนึ่งอยู่ นี่ตัวใหม่นู่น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 
อ่ะโอเคโอเคโอเค
สองตัว ในหุ่นมือหนึ่งหรือมือสองมือหนึ่งครับมือหนึ่ง โอ้มือสองเพราะใส่แล้วหนึ่งครั้ง <laughs> อ่าเรียบร้อยขอบคุณมากครับ เรียบร้อยขอบคุณมากครับผม
พี่อะไรนะ
พี่ดินครับพี่ดินสองตัวขอบคุณอุ้ยคุ้มพี่คุ้มมาก คุ้มมากคุ้มมาก
เท่าไหร่นะ
หกเก้า อ่ะพี่ ตัวใหม่ครับตัวใหม่ตัวนี้ M นะครับ M นะตัวนี้ M นะ อ่ะแกะใหม่เลยนะพี่แกะใหม่เลยนะ ของชอปอนะครับแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนนะครับ แชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยน
โอ้โห
นี่นะครับมือหนึ่ง M นะพี่ M นะ มีอีกตัวหนึ่งป่ะพี่ปาล์ม
ใช่
เนี่ยตัวที่ฟอร์ด ที่ฟอร์ดใส่ถ่ายคลิปวันนั้นอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ใส่ไปโรงเรียนอ่ะ
นี่แต่ตัวนี้
มีสองตัวนี้ไซส์อะไร
ไซส์ M
M เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ่ะใครรับเอาไปเลยครับอู้ขายราคาเท่าไหร่ดีวะ
แต่ ตัวตัวนี้ไม่มีป้ายนะครับแต่มือหนึ่งเหมือนกันครับผม
ไม่ฟอร์ดแกะออกเพิ่งแกะออกเมื่อวานอืม
เอาแกะออกครับตัวอ่ะใช่ครับผม
อ่ะตัวนี้มีป้ายครับแต่ว่ามือหนึ่งเหมือนกันทั้งสองโอ้ย อ่ะใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์ครับพี่อู้ถูกไปไหม
ราคากำลังสวย
บอกพี่ปาล์ม โอนตังมาสองร้อย ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์พอ ใช่พี่แฟนพี่แพรรี่ไหมคะคนนี้จะเหลือเลยครับก็ต้องใช่สิ
อะไรครับพี่แทน พี่โตโต้จัดการหน่อยพี่โตโต้ดู
อ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเก้าเก้าศูนย์ครับ ขอดูรูปที่พี่ปาล์มใส่หน่อยครับ ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
สวยมากทุกคนตัวนี้มือหนึ่งนะพี่มีป้ายครบทุกอย่าง นี่ เก้าเก้าศูนย์ครับใครรับตัวนี้ไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์ไซส์ เอ็ม แอล ครับ มือหนึ่งนะพี่มือหนึ่งสวยมาก
ผม ผมไม่อยากจะโชว์หรอกครับว่ามัน
สวยมาก
สวยขนาดไหน
นี่
นี่ครับผม
เราเอาจะนะ
เป็นไงครับเป็นไง
สวยมาก
โอ้โห
มือหนึ่งนะพี่ใครรับไปเลยเก้าเก้าศูนย์ปกติราคานี้ไม่น้อยนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปนะครับเสื้อหมดแล้วครับพี่ พี่แทนเสื้อหมดแล้วครับ
นี่ พี่ดูโอ้โหแต่งตัวได้สวยๆเลย
จริงพี่อู้โคตรสวยอ่ะ
สวยมากสวยมากผมบอกเลยโคตรสวย
อู้ เฮ้ยไหนกางเกงแดงเฮ้ยสวยว่ะแต่งตัวเท่เกินอุ้ยตกใจหมดเลย
จริง จะหายแวบจะหายแวบ หมดดี
เอ็ม แอล ครับหมดจริง หมดแล้ว ไม่ได้โกหกพี่แทนหมดจริงๆ
ฟอร์ดแม่ลูนี โอนยอดไปอีกบัญชีหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ หมดจริง
อ่ะพี่ฟอร์ดตัวนี้ราคาเราๆดีกว่าเอ้ยพี่ฟอร์ดก็ใส่เหมือนกันไม่ใช่เหรอตัวนี้
ใช่
อ่ะสองถ้าสองตัวเท่าไหร่ดี
อ่ะเอาไปพันห้า
อ่ะสองตัวพันห้า
ปกติเก้าหนึ่งเก้าสองสี่แปดสองพันปกติสองพันเอาไปหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล้วไซส์เดียวกันเลย
ใช่ ใช่ครับผม
กูไม่อยู่ขายดีเลยนะ
เอาก็แน่นอนก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม ก็รู้ๆกันอยู่โอ้โหเราเราเป็นมือโปรกันแล้วทุกวันนี้
พี่เขาถามว่าตัวข้างหลังเท่าไหร่ครับเก้าเก้าศูนย์ครับ
เก้าเก้าศูนย์นะผมตัวข้างหลังครับผม
เก้าเก้าศูนย์ครับ
อ่ะตัวนี้แยกตัวละ
ตัวนี้แยกตัวละเก้าเก้าศูนย์เหมือนกันครับแต่ถ้ารับสองตัวไปพันห้าครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่แฟนของพี่แพรรี่ไหมครับ ผมตอบไปสามรอบแล้ว ใช่ครับ
ไซส์ L หมดเลยครับผมไซส์ L ทั้งสามตัวเลยครับไซส์ L เอ้ย
เอ็ม แอลหมดเลยครับ เอ็ม แอล เนี่ยจริงๆมันตัว A มันไซส์ M แต่ว่า
L
L อ่ะแต่มันไซส์
อ่าใช่ไซส์ L
L อ่ะทุกคน L หมดเลยครับ L หมดเลยถ้ารับหนึ่งตัวไปเลยครับเก้าเก้าศูนย์แต่ถ้าสองตัวไปเลยครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพัน ใช่ผมพารานี้เล้าๆเลยครับผม
คือโปรคู่ครับเพราะว่าใกล้จะวร่ทแล้ววรทที่ย่อมาจาก
ใช อะไรนะ
วรท
วาเลนทีน
เอาใหม่เอาใหม่ที่หลังต้องนัดกันก่อนขึ้นเราเราจะได้ไม่โป๊แตกไง รับสอง
รับสองตัวค่ะแล้วรวมกันกับตัวข้างหลังเท่าไหร่คะอุ้ย อ่ะ
เก้าเก้าสองเก้าสามยี่อ่ะสองห้า
เก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด
หืม
สองห้าไป
ลดไปสองร้อยเหรอ
อ่ะแล้วแต่คุณฟอร์ด
เดี๋ยวคิดก่อน ทำไงให้มันไม่ขาดทุน เก้าหนึ่งเก้าอ่ะมันเป็นมันตกตัวละพันใช่ปะ
คิดยังไงให้ราคาน่ารักด้วย
อ่ะ
สองห้านี่แหละลงสวย
สอง สองห้าสองพันห้าร้อยบาทครับ
อ่ะรวมส่งให้เรียบร้อยเลย
ส่งฟรี
ส่งฟรีไปเลยครับพี่
สองพันห้าร้อยบาทครับสองห้าศูนย์ศูนย์ครับเพราะว่าปกติปกติราคาเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหม
อ่าสองห้าศูนย์ศูนย์ ไซส์ L ยกเซต
อุ้ยหมดตะน้อยเอาจริงปะเนี่ย
โอเคค่ะเอาจริงไหมพี่เนี่ย
เพราะว่าปกติราคาเก้าเก้าศูนย์ใช่ปะมันก็ตกตัวละพัน
ใช
ลด่ไปห้าร้อยบาท
รับสามตัว
ไม่น่าใช่มีคนติดตามคนเดียว
อ่ะพี่มดตะนอยพี่มดตะนอย
พี่มดตะน้อยส่งรูปหรือยังครับ
พี่มดตะนอยทักมาแล้ว
พี่มดตะนอยทักแล้วนะครับทุกคน <laughs> ช่องจริงครับช่องจริงครับพี่มดตะนอยทักไปแล้วอุ้ยทำบาปพี่มดตะนอย
โอนแล้วด้วย
พี่มดตะนอยโอนแล้วด้วย
โอนตัวแรกแล้ว
ทำไมแพงจังอุ้ยพี่ของแท้
ใช่ครับผมแล้วตัวนี้มือหนึ่งครับผม
มือหนึ่ง ของแท้ครับผม
คือมัน ได้
ราคานี้แหละครับปกติราคาแรงกว่านี้อ่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายราคาพี่ปาเอามาดูดีว่าราคาปกติมันราคาแรงมากเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ครับผมพาราพาราพารานี่นะครับพี่ เอาโทรศัพท์ร้านมา
อ่าเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะว่าราคาจริงๆมันราคาเท่าไหร่
ของสอบมันช้าไง อ่ะ
พี่ถ่ายรูปให้หน่อย
มันคือเสื้อของมหาลัยสแตนฟอร์ดปะ
ใช่อ่ะดูพี่ปาเช็คดู
ใช่ Stanford University เนี่ย
มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
แล้วของเรามัน เนี่ยครับผมเราเป็นของแบรนด์แท้นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ แล้วพี่ดูแขน นั่นผ้าใหม่สวยจริงๆครับเราไม่ได้มามาย้อมมาย้อมขายหรือว่าอะไรนะครับผมใช่ครับผม
ไม่มีเลยครับได้มาปุ๊บขายเลยเพิ่งแกะด้วย
เราเราขายตามสภาพครับผมใหม่ก็บอกว่าใหม่สี drop มีตำหนิมีอะไรเราจะแจ้งทุกตัวเลยนะครับผม อ่า คือเราก็พยายามคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าได้ใส่ทุกคนแหละครับ
เดี๋ยวผมดูให้นะว่าราคาเท่าไหร่ ราคานี้โอ้
แพงอยู่แล้วของมหาลัย
พี่
ฮะ
เอกชน
ร้านนี้ถูกสุดแล้วครับจริงครับสภาพสภาพนางฟ้าครับขอบคุณครับ
พี่ครับ
พี่โคโค่ครับโอ้โห
นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะราคาปกติเท่านี้นะครับสองศูนย์แปดสามมาเดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่นะครับราคานี้นะ
จริงครับเราไม่มียอมแน่นอนครับพี่
นี่นะ คิดเป็นเงินไทยนะครับสองพันกว่าบาทครับ
ใช่ครับผมคือ
อ่ะดูนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดแปดคูณ นี่ครับราคานี้ครับสองพันกว่าบาทครับ
ใช่ครับผมเอาเอาเอาง่ายๆดีกว่าพี่ถ้าพี่เคยเคยซื้อเสื้อแบรนด์กีฬาจริงๆอ่ะ
อืม นี่นะเนี่ยจริง
คือคือแค่ตัวข้างหลังนี้ก็
ๆนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูนี่
ใช่ไหมพี่ฟอร์ด
ตัวนี้เลยนะครับ อย่าพูดราคา
อ่าใช่พารานี้อ่ะถ้าพี่ไปไปไปเจออยู่กับช็อปนะครับผมพารานี้คือตัวนี้ตัวเดียวอะครับจริงๆครับ
อ่าพี่มดตะนอยแคปได้ยังพี่ปัง
อ่ะเราลืมดูเลยพี่มอเตอร์น้อยแคปแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ
อ่าพี่มดตะนอยแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ จริงอันนี้ผมขายลดราคามาเยอะมากนะเพราะว่าแบบ มันได้ราคามาดีอีกรอบหนึ่งอะ มีคนบอกว่าเฟก
พี่ตะนอยบอกพี่มดตะนอยบอกว่าถ้าขายรับสามตัวนะคะจะเอาแจกให้นักเรียนค่ะ
ผมไม่เฟกครับ โอเคครับมีคนบอกว่าเฟกพี่ผมพูดจริงผมสาบานได้เลยไม่โกหกครับ
ยอดแกเท่าไหร่นะสามตัวสรุป
สามพันสองร้อยห้าสิบโอ้ยสามพันสองสองพันห้า พาราจ้าพูดพาราโอเคครับพี่ผมไม่ได้เฟกผมพูดจริงๆผมพูดจริงๆตรงๆเลย
ใช่ครับผม การ
พี่ลองอ่ะพี่ลองไปซื้อให้อ่ะอันนี้ผมกล้าเทียบเลยนะถ้าให้พี่ไปซื้อมาแล้วแบบพี่ได้ราคาเต็มมาแล้วพี่เอามาขายให้ผมต่อเลยพูดจริง
ไม่เอา คือ จะบอกว่า คือถ้าเราเฟกเราก็ ไม่ไม่อยู่ได้นะขนาดนี้หรอกจริงไหมพี่ฟอร์ด
ไม่เฟกจริง
คือเราขายสินค้าเราเราคัดสรรสิ่งสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าเราเราไม่ได้ย้อมไม่ได้อะไร
ๆผมพูดตรงๆ ใช่ ทำไมคนป่วนน้องเยอะจังวันนี้ <laughs> ไม่ใช่
ถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะรู้
ใช่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าจะรู้เลยอืมลูกค้าประจำ
ลูกลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านโอเคบล็อกขายต่อจบครับขอบคุณมากครับพี่มดตะนอย
เราก็ ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
เออพี่มดต้นน้อยทักมาแล้วนะคะ
ขออุ้ยขอบคุณมากครับ
พวกเราพวกเราก็เป็นคนที่แบบว่าชอบใส่เสื้อเล่นเสื้ออะไรอยู่แล้วอะเวลาเราเราเจอเสื้อที่แบบว่าเหมือนโดนพ่อค้าย้อมมาเงี้ยเราในฐานะลูกค้าเราใช่เราเราก็เสียใจนะ
ใช่ อ่าเราก็เอาออกเลยนะ ใช่แต่ว่า <laughs> แต่พี่อาจจะมาย้อมผมแล้วอุ้ยพี่มดตะนอยโอนแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหพี่
แล้วเมื่อกี้มีมีคนบอกว่าพี่มดตะนอยคนติดตามหนึ่งคนแต่พี่มดตะนอยโอนแล้วอ่ะ
แกจะซื้อไปให้แจกนักเรียนนะคะทุกคน
สนใจคนที่ซื้อก่อนค่ะน้องโอเคครับขอบคุณมากครับ อ่าตัวนี้ของพี่มดด้วยอย่าลืม
มาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขาย ให้น้องชายดีกว่า
ได้
ตัวนี้แบบเห็นอยู่
อ่ะ พี่นู่นอันนี้ของพี่มดตะนอย
พี่เสื้อยืดตัวนี้โห
ไหนตัวนี้มันเหลืออีกกี่ตัว
แก๊ปครับ จี เอ พี ไซส์ M ครับตัวนี้ ไซส์ M ครับ สามศูนย์ศูนย์ครับ แขนสั้นครับผมเผื่อมีคนอยากคั่นเวลาเอาแขนสั้นไปใส่หน่อยสวยครับตัวนี้ สามศูนย์ศูนย์ครับ ไซส์ M ครับพี่ ไซส์ M ครับผมไซส์ M ของแท้ครับพี่น้องมือหนึ่งครับผมสวยมาก อกเท่าไหร่ไซส์
เป็นแขนสั้นนะครับเป็นแขนสั้น
M จะ ใช่ครับผมจะเป็นอก เอ่อสี่สี่สี่สิบหก สี่สิบหกยาวยาวประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับผมไซส์ M ครับพี่ตัวนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับพี่ตัวนี้ใส่แล้วไม่มีเขินครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับผม
มีแต่อายไม่มีเขินครับมีแต่อาย
ใส่แล้วไม่มีเขินนะมีแต่เท่ครับผม
เอฟพ่อค้าเท่าไหร่คะ
ว้าย
เอฟพ่อค้าเนี่ยน่าจะคิดหนักเลยครับ
หมายถึงคนซื้อเหรอคิดหนัก
ใช่ครับผมคนซื้อไม่รู้จะซื้อเท่าไหร่ไง
เออเออ
แขนสั้นครับผมตัวนี้มีใครสนใจไหมครับ โอ้พาราสามศูนย์ศูนย์ครับพี่ไซส์ M ครับผม
มาเดี๋ยวมีตัวต่อไปให้สวยมากเป็นของอันนี้ ผ้าวอร์ม เดี๋ยวให้ดู
พ่อค้ามีติดจอง มีเจ้าของแล้วค่ะพ่อค้า
เฮ้ย
คอมเมนต์สอบถามกันมาได้ครับผม
อ่ะนี่ตัวนี้
อืม
อุ้ย under
อืม
ของตัวนี้ครับพี่ under ผ้าร่มพี่อ่ะให้ดูสีก่อนนะ ให้ดูสีก่อนนะครับตัวนี้ ดูข้างในนะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับทุกคนใส่ไปแล้วไม่ร้อนแน่นอนนะครับอ่ะสามร้อยสามร้อยเหรอคะ
ใช่ครับผมสามศูนย์นะพี่ตัวนี้
ใช่ครับ เป็นแขนสั้นนะครับแขนสั้น
ใช่ครับผม สามศูนย์ศูนย์นะครับพี่พี่วันชัยครับผม
พี่วันชัยเป็นแขนสั้นนะ
เป็นแขนสั้นครับพี่ตัวนี้ โอ้พ่อค้าแสนห้าโอ้
เฮ้ย
ย
อุ้ย
รับค่าสามร้อยเบส
โอเค
ขอบคุณครับแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้นะครับผม อ้โหพี่วันชัยไม่ทันนะ พี่เบสได้ก่อนพี่วันชัย พี่พี่เบสแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับผมขอบคุณครับพี่วันชัยเดี๋ยวตัวต่อไปดีกว่าพี่ เดี๋ยวตัวต่อไปดีกว่าพี่
นี่นี่
อ่าพี่เบสรบกวน ทักมาทางน้องน้ำเขียวเลยนะครับ
นี่ มาเลยอ่ะตัวนี้ครับแชมเปี้ยนที่ผมใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับใครที่ชอบให้รู้สึกว่าแบบใส่ไปแล้วรู้สึกว่าให้มันแบบดูพรางหุ่นนิดหนึ่งนะครับตัวนี้มันจะมีเชฟเข้ามาข้างในแบบนี้นะครับนี่สวยมากอ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พอครับ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยครับตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นิดหนึ่งครับ
แต่เป็นผ้าร่มนะครับผม
สวย แต่เป็นผ้าร่มครับใส่แล้วไม่ร้อนแน่นอนพี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่ไปไม่ร้อนผ้ามันเป็นแบบ ใส่แล้วเหงื่อพอเหงื่อแตกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบอืมใส่ออกกำลังกายเลยตัวเนี้ยสวยมากคุ้มคุ้มพี่อ่ะเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์พอ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ครับงามมากจริงๆ Amazing Thailand มากตัวนี้ สวยมากครับ ตัวนี้เอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์เฮ้ยตัวนี้สวยมากเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้สวยมาก
อุ้ยตัวนี้สวยจังพี่ปาล์มพี่ปาล์มใส่สวยมากเลย
เอาเก็บไว้ก่อนนะ สวยจริง พี่ปาล์มใส่ดูดีมากเลยนะ
พี่มดตะนอยแชทมาว่าอยากได้สิบสามตัวครบนักเรียนทุกคนพอดีค่ะ
โอ้โห
เพิ่งได้สี่ตัว
จริงเหรอ
ไม่ถ้า
สิบสามตัวเอาไปให้ใครอ่ะ
อุ้ยพี่มดตะนอยแจ้งได้เนาะเราให้ราคาเหมาแล้วแกจะแจกนักเรียนที่โรงเรียน
จริงเหรอโรงเรียนพี่มดอ่ะ
ใช่
โอ้โหสุดยอด
รบกวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้ครับพี่
ได้ครับอ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าพอ หกเก้าศูนย์ครับถ้าไม่มีผมเปิดประมูลที่สามร้อยบาทสามศูนย์ศูนย์ครับ
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมต้อง ตีปากแล้วครับ
เดี๋ยวดูหน่อย
ชอบหลุดชอบหลุดพูดบ่อยครับผม
อ่าโอเคตัวนี้พี่ผมเปิดประมูลที่สามศูนย์ศูนย์ครับ
อ่ะสามศูนย์ศูนย์ละ
ใครรับพิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยครับพี่พาราครับ
พารานี้ครับพี่ พารานี้เท่าไหร่ก็นับให้ครับผม
อืม
พี่ต่อยพี่ต่อยก่อนพี่ต่อยสี่ศูนย์ศูนย์ครับผมมาขอบคุณครับขอบคุณครับแม่อ่องครับผมสี่ห้าศูนย์ขอบคุณครับขอบคุณครั
พี่เบล อ่ะพี่พี่ต่อยสี่ร้อยครับสี่ศูนย์ศูนย์ อ่ะสี่ห้าศูนย์ครับผม อ่ะไปอย่างรวดเร็วเลยไหม
บ อ่ะจัดไปพี่ฟอร์ด
นับสิบครับ
นับเก้าครับผม
นับแปดครับ
นับเจ็ดครับผม
นับหกครับ
นับห้าครับผมนับสามครับผม
สี่ครับ สองครับ
นับหนึ่งครับผม
ศูนย์ครับอ่ะแม่อ๋องแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับสี่ห้าศูนย์ครับเอาไปเลยราคานี้พอเพราะว่าท้ายๆไลฟ์แล้ว
อ่า
สี่เจ็ดครับพี่ต่อยสิบครับผม
พี่ต่อยอ่าพี่ต่อยเก้าครับผมเจ็ดครับผม
แปดครับ หกครับ
ห้าครับผมสามครับผม
สี่ครับ สองครับ
หนึ่งครับผม
ศูนย์ครับอ่ะพี่ต่อยแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่อ๋องไม่ทันนะครับ
อ่าพี่อ๋องไม่ทันนะครับ
พี่ต่อยแคปแล้วกดหนึ่งเลย
พี่โตโต้บอกบอกว่านับช้าๆนะอยากให้ลูกค้าได้ใส่ครับพี่โตโต้อ่าพี่อะไรนะ
อ่าเรียบร้อย พี่ต่อยครับ
สิบสามลบสี่
พี่หน่อยไม่ทันนะครับผม
พี่ต่อยสี่สี่อะไรสี่เจ็ดโอเคสี่เจ็ดก็สี่เจ็ดครับ
เจ็ด
ถ้าอีกเก้าถ้าอีกเก้าตัวมีให้แกไหม
อ่ะพี่ปั๊ม อีกเก้าตัวเหรอเอาไซส์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามไปก่อน
เขาอยากได้ไซส์อะไรเดี๋ยวผมดูให้อ่ะพี่ปั๊ม
ได้อยู่แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูให้
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้น่าจะมีอยู่มีแต่สวยๆด้วย
เผื่อมีคนอยากได้แขนสั้นอีกครับผมตัวนี้ไซส์
อ่ะมีหนึ่ง
L นะครับผม
เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย
เป็น นี่นะครับผม งานปักนะครับงานปักและสีขาวๆแบบนี้เลยนะครับผม มันจำหน่ายอยู่เท่าไหร่นะประมาณ สาม
เอออ่ะสามไป
อ่ะ สามศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมครับพี่ตัวนี้ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่นะครับผมเป็นผ้าขาวๆแบบนี้เลยครับพี่
เอาอีกกี่นะ เก้าใช่ไหม ฮานุ่น
อีกเก้าอุ้ยสีมินน่ารักมาก
โอ้ เออเอาไม่เป็นไร
ไม่ตัวตัวนี้เดือดตัวนี้เดือด
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้แก
เออไม่เป็นไร
โอเค
อุ้ยมีเอาเอาตัวสวยๆไปเลย
นักเรียนชั้นม
หมดนี่เลย
สาม น่าจะใช้ M ถึง เอ็กซ์ แอล ได้ค่ะ
พี่เบส
โอเคได้ได้
ขอบคุณครับพี่เบสแคปหน้าจอแล้วกด
ส่งเดี๋ยวส่งวิดีโอ
หมดแล้วครับ
หนึ่งให้หน่อยครับผม
หมดแล้วพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวนะ
แล้วสีมิ้นโอ้โห
ฟอร์ดฟอร์ดมาแขวนนี่เดี๋ยวถ่ายวิดีโอส่งให้แก
อืม ได้ เออนี่หมดเลยนี่ได้หมดเลยนะเนี่ย
พี่เบสแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ
หมดแล้วพี่ปาล์มพี่ปาล์ม ฟอดฟอดหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ตัวนั้นก็ได้นะสีน้ำตาล
แขนยาวหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเอาแขนสั้นมาให้ดูเรื่อยๆดีกว่าเผื่อเผื่อพวกพี่ๆชอบกันนะครับผม
มาเดี๋ยว
สาม เปลี่ยนไม่ค่อย
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็น
ขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
อุ้ย ได้
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่
หมดละ นี่ไงนี่ไง นี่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  นี่
นี่ฟอร์ดพวกตัวนี้ก็ นี่
ไม่อันนั้นเทคฟิกใช่เป็นชุด
เอาไม่ใช่ นี่ไม่มันมีพวกนี้อยู่นี่เห็นไหม
นี่อันนี้หนึ่ง
เนี่ยตัวนี้ก็
เออได้ได้
อะไร
พอดีหมดเลย
ในเก้าตัวไง
หมดเกลี้ยงเลย
เอาใช่เหรอว่าจะเปิดประมงหน่อย
แต่นุ่นเสียดายตัวนี้อะ
นี่ตัวนี้ด้วย พอดี
เอาตัวนี้ด้วยเหรอ
อืมหมดแล้ว
แต่ตัวนี้น่ารักมาก
เอา
สาม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพอดีหมดแล้ว
โอ้โห
หมดเกลี้ยงเลย
มา
แถมไปให้แกสักตัวไหม
ได้เดี๋ยวแถมมาให้แกสักตัว
อืม
โอ้ยหมดแล้วทุกคน
อุ้ยขอบคุณพี่มดตะนอยมากเลยนะคะไปแจกเด็กๆแล้ว
โอ้โ
โอ้โห
ก็เหมือนได้เราได้ทำบุญด้วย
ห
ใช
เลยอะ
่
เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับผมตัวนี้เป็นทีมฟุตบอลจากลาลิก้าสเปนนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้ร้อย
หมดแล้ว
พรุ่งนี้ล่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
นกนะครับผมตัวนี้
อันนั้นมัน
นี่ครับผมเป็นสีน้ำเงินสวยๆนี่เลย
หมดแล้ว
พารา เช่นเดิมครับ เท่าไหร่
เอาไป
สามศูนย์ศูนย์อ่ะสามศูนย์ศูนย์เช่นเดิมครับผมตัวนี้เป็นไซส์ L นะครับผมสวยมากครับผมสี
สามอืม ของพี่แทนสวยมาก
ไม่ drop แล้วครับผมสำหรับผมผมให้สภาพสีอยู่ที่เก้าเต็มสิบเลยนะครับ
น้องฟอร์ดที่แม่สั่งนกสีขาวซิปหน้าได้ไหมครับไซส์
สวยๆเลยครับพี่
L ได้ไหม
อ๋อในนี้เหรอ นกสีขาวสิบหน้า
พี่พรสามศูนย์ขอบคุณครั
อุ้
บแคปหน้าจอแล้วก็หนึ่งให้นะครับผมพี่พร
ย
ขอบคุณครับพี่พรขอบคุณครับ
อุ้ย โคตรโคตรเหนือเลย
แคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งครับขอบคุณครับเดี๋ยวยาวๆพี่แขนสั้นตัวนี้เอ้ย ตอนนี้มีมีเยอะเลยครับพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
หาไม่เจอละ ตัวนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วางโทรศัพท์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้สักนิดหนึ่งแล้วกัน ตัวสุดท้ายละ อ่ะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
มันตำนี้ตำนี้
นี่เหรอ
ใช่
อ่ะงั้นพี่ปาล์มขายให้แทนไปอ่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ปาล์มขายต่อนะ
ไหน อ่าเดี๋ยวผมขาย
เดี๋ยวให้พี่ปาล์มขายต่อให้พี่ปาล์มขายเสื้อพี่แทนต่อนะครับฝากด้วยนะครับแขนสั้นของคุณแทน
นี่ครับผม แขนสั้นครับตัวนี้ สามศูนย์ศูนย์เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นออดอครับผมสกรีนด้านหน้านี้เลยครับไม่มีแตกร้าวไซส์ M ครับผมตัวนี้
อุ้ยมดตะนอยน่ารักจัง
สวยๆเลยครับพี่ ส่วนใหญ่เสื้อยืดจะเป็น เอ็ม แอล นะครับผม สวยๆเลยครับ สีน้ำตาลครับผมตัวนี้พี่พรสามศูนย์ศูนย์ขอบคุณครับแคปหน้าจอกดหนึ่งให้หน่อยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดแล้ว แขนยาวหมดแล้ว
อืม
เสื้อแขนสั้นสวยทุกตัวครับพี่
วันนี้ วันนี้เหมือนมันมืดมากเลยเหมือนนะ
ขอบคุณครับ
ใช่ น่ารักมาก
แป๊บหนึ่งนะครับพี่
เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อน
พี่พรจะเอากี่ตัว
อืม อ่าตัวไปต่อตัวไปต่อ มันปล่อยเท่าไหร่วะฟอร์ด
สองร้อย
ตัวนี้นอกอนะครับผม โอ้โหไซส์ L ครับผมสีขาว
อู้สวยว่ะ
นี่ครับผมตัวนี้เป็นไซส์ L ครับผมแต่จะเป็นทรง ยาวๆหน่อยครับผม
อันไหนโอนแล้วบ้าง
โอ้สวยมากครับตัวนี้ รูปหล่อครับขอบคุณครับผมครับ สกรีนแบบนี้เลยนะครับผมเป็นบาสเกตบอลเข้าห่วง
อุ้ยสวยนะ
แต่ตัวนี้จะเป็นยาวหน่อยนะครับผมเป็นไซส์ L ครับผมยาวอยู่ที่สามสิบเอ็ดได้ครับผมตัวนี้
ฝั่งนี้ล่ะ
พารา
อันนี้ก็โอนแล้วเสื้อยืด
สามศูนย์ศูนย์เช่นเดิมครับพี่เสื้อยืดตัวนี้ครับผมไซส์ L นะครับผมเป็นนกนะครับผม พี่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ขอบคุณครับพี่หนึ่งแคปหน้าจอก็หนึ่งให้นะครับผมขอบคุณคร
เก่งัมาก
บ
ตัวนี้ยังตัวนี้ยัง
เอาอยากดูโอ้สวยมาก
พี่หนึ่งขอบคุณครับ
ตัวนี้ส่งให้แกยัง
ไหน
บอลเขียนให้หน่อยนะ
ส่งแล้วดิส่งไปตั้งนานแล้วดิ
กินตัวนี้ส่งยังจำได้ไหม
ส่งไปแล้วเปล่า
ส่งไปแล้วตัวเนี้ย
โอเค
ไปหมดแล้ว มา อันนี้ออกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปพับ
เพิ่งเพิ่งส่งไปล็อตล่าสุดใช่ไหม
ใช่
ตัวไปต่อตัวไปต่อเสื้อยืดมีอยู่หลายตัวเลยนะพี่
ถุงใส่อยู่ไหนวะ
วันนี้มีขายเซ็ตด้วยใช่ไหม
ใช่ มีขายเซ็ตตัวหนึ่ง
มาตัวนี้ นกครับผมไซส์ L ครับตัวนี้ สองศูนย์ศูนย์ครับตัวนี้ สองศูนย์นะครับผมตัวนี้ไซส์ L ครับผม